คณะผู้บริหารพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ห่วงใยสุขภาพชาวชุมชน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมชาวชุมชน ในเขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้นายกันกันนิน นายสุวิทย์คามณีวงศ์ นายไกรสอนกิจการ นายกรณพงษ์คงปานรองนายกเทศมนตรี เลขานายกที่ปรึกษานายกและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ห่วงใยในสุขภาพชาวชุมชนและผู้สูงอายุ จึงพร้อมใจกันออกไปเยี่ยมชาวบ้านชาวชุมชน ในพื้นที่เขตเทศบาลนครแม่สอด โดยในการลงพื้นที่ของคณะผู้บริหาร พร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดครั้งนี้ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ พร้อมซักถามถึงปัญหาของชาวชุมชนแต่ละหลังคาเรือนไว้ ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ได้มีความห่วงใยประชาชนทุกชุมชน ในช่วงเกิดผลกระทบโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอแม่สอด ถึงแม้ในช่วงนี้สถานการณ์โควิดได้ผ่อนคลายเบาบางลงไปบ้างแล้วก็ตาม ทางคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ก็ยังมีความห่วงใยในสุขภาพของชาวชุมชน ทั้งนี้ยังได้เชิญชวนให้ประชาชนในทุกๆชุมชน เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้ครบทุกคนและทุกครัวเรือน เว้นระยะห่างล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย ป้องกันการแพร่ระบาดจากโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หากมีอาการไข้ ไอ น้ำมูกไหลไม่สบาย ให้รีบปรึกษาแพทย์ทันที